รถเก๋งแบรนด์หลักสุดประหยัดจัดมาให้ครับ วันนี้มีรถเก๋งซีดาน ราคาประหยัดประหยัดมานำเสนอครับ คือเจ้า Honda City 1.0 V Turbo นะครับผม รถได้เป็นปี 2020 นะครับผม รถปี 2020 เลขไมล์เพียง 123,000 โลเท่านั้น ตัวรถได้เป็นสีเทาดำนะครับผมสวยๆเลย ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ไฟ daytime running light มีมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับ ไฟเลี้ยวไฟหรี่ในตัว กระจกข้างปรับพับไฟฟ้ากุญแจได้เป็น smart keyless เรียบร้อยครับ ภายในปุ่ม Engine Start ครับผมพวงมาลัย multifunction ครับ วิทยุได้เป็นวิทยุเดิมโรงงานนะครับแอร์ออโต้ครับ เกียร์ออโต้นะครับ เกียร์ได้เป็นเกียร์ออโต้เกียร์ถุงครับ เบาะได้เป็นเบาะผ้าสีดำสวยๆเลย ตัดด้วยลายกราฟิกครับผม เสาอากาศชีพฉลามติดตั้งมาให้เรียบร้อยครับ ไฟท้ายแบบ LED รมดำครับสวยๆเลย เซ็นเซอร์มีมาให้ 2 จุดนะครับ ไฟทับทิมมีมาให้สองข้างเช่นเดียวกัน มือจับได้เป็นสีเดียวกับตัวรถครับสวยๆเลย ไฟเลี้ยวข้างกระจกครับสวยเลย LED ตรงนี้นะ เจ้า Honda City ปี 2020 เลขไมล์ 123,000 โล ราคาที่ 400,000 กับ 5,000 บาทครับ 405,000 บาทครับผมอยู่ผมเซลแบงค์ออโต้ครับ